ปาจิตตีแต่ตัวนี้มันเป็นโตตัวริษยาเนี่ยโนนนะเอาเวจีมหานรกสบาย เห็นไหมล่ะ แต่ว่าบัตรปาจิตตีบัตรเล็กน้อยเนี่ยฟังมาบ่อยๆเพราะเทวดามันสอนกันดีนะ เวลารับคำสอนมีบางท่านโอ้ของเล็กน้อยก็แค่นี้แสดงบัตรก็หมดไปมันหมดที่ไหน เนี่ยท่านได้บอกว่าพระนั้นเดินทางลงนรกกันเป็นแถวหมดไม่เลือกชั้นวรรณะ มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่แสนใหญ่ยังไงก็ทำดีเสร็จ สามภิกษุสำเร็จการนั่งแทรกแซง ในแต่คนที่กำลังบริโภคอาหารอยู่ต้องปาจิตตี นี่เขากินข้าวกันอยู่ไปนั่งแซงเขามันไม่ไม่ใช่เรื่องของตัวนี่เขาไหว้เขานั่งอยู่ เราไปแซงมันก็ไม่ควรเขากินข้าวอยู่นี่ ไปนั่งแซง มันก็เป็นไม่ใช่พระแล้วนี่ ถ้าเป็นคนก็คนเลวพระมันก็เลวกว่าเขา อย่างนี้ก็ตกนรกสิ เพราะทำให้เขาขาดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเขาก็พากันติเตียนพระศาสนาเพราะว่ามันไม่ไม่มีเรื่องไปเรา เอาเรื่องอะไรไม่ได้คนในพุทธศาสนามีแต่คนเลว ปล่อยพระพุทธเจ้ามัวหมองไปด้วยตัดทำลายความดีของคนที่มีศรัทธา มีข้อดีสี่ภิกษุนั่งอยู่ในห้องกับผู้หญิงไม่มีผู้ชายอยู่เป็นเพื่อนต้องเป็นอบัติปาจิตติ นี่ในตรงอนิยต ในห้องถ้าไม่ไม่มีวิชาผู้ชายเป็นเพื่อน ตอนนี้ต้องเว้นไว้แต่ห้องโปร่งที่มีคนมองดูได้ง่าย ไม่นี่จะพูดอย่างนี้ก็หมายถึงว่าห้องลับ ไม่มีผู้ชายเป็นเพื่อนนะ แค่บัตรปาจิตตี ห้าภิกษุนั่งในที่แจ้งกับผู้หญิงสองต่อสองเป็นอาบัติปาจิตตีนี่แค่นั่งนะไอ้พวกเกี่ยวกันปรับอีกเรื่องนึงนะ ถ้าไปเกี่ยวไปจับก็ปรับอีกเรื่องเอาแค่นั่งอย่างเดียวสองต่อสองเขาว่าหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสองนี่เป็นศัพท์เราใช้จนชินความจริงมันหนึ่งต่อหนึ่ง รวมเป็นสอง ไม่ต้องอธิบาย ก็ภิกษุรับนิมนต์ด้วยโภชนะทั้งห้าแล้วจะไปในที่อื่นจากที่นิมนต์นั้น ในเวลาก่อนฉันก็ดี ฉันกลับมาแล้วก็ดีต้องลาภิกษุที่มีอยู่ในวัดก่อนจึงจะไปได้ ถ้าไม่ลาก่อนที่ไปต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่สมัยคือการจีวรในเวลาทำจีวรไอ้การจีวรเวลาทำจีวรเวลานี้เลิกไม่ใช้กันแล้ว นี่หมายความว่ากินอยู่แล้วนี่มากินอยู่กับเขาเวลาจะไปก็ต้องลานี่ ไปลามาไหว้เป็นของธรรมดาไม่งั้นก็เสียมันยากใช้อะไรไม่ได้ นี่ข้อเจ็ดถ้าเขาภาวนาด้วยปัจจัยสี่เพียงสี่เดือน พึงขอของเขาได้เพียงกำหนดเท่านั้น ถ้าขอเกินกว่ากำหนดนั้นไปต้องปาจิตตี เป็นไว้แต่เขาบอกว่าภาวนาอีกนี่เขาบอกให้ไว้นะ บอกในระยะสี่เดือนนี้พระคุณเจ้าต้องการอะไรก็ขอได้นะครับแต่ต้องควรสมณะบริโภค ถ้าเกินพอดีแล้วก็เสร็จ แล้วเขาก็หมดไว้เท่านั้นถ้าเลยไปขอเขาก็เพื่อขาดกันการภาวนาการมอบหมาย ถ้าเขาภาวนาอีกต่อไปก็ไม่เป็นไร แต่ที่สุไปดูขบวนทัพที่เขายกไปเพื่อจะรบกันต้องปาจิตตีเออ เวลาเขายกทัพจากตึกไปดูเขาไปยืนดูเขาเป็นปาจิตตีไม่ต้องบอก แต่พระนำทัพเดินขบวนนี่เป็นอาบัติอะไรเนาะ ไม่เป็นมั้งเพราะว่า ไม่เป็นพระแล้ว ถ้าไม่เป็นพระแล้วก็ไม่เป็นอาบัติจะไปเดินขบวนกับเขานะ จะไปนั่งสมถะภาวนาเพื่อประท้วงนี่ไม่เป็นเรื่อง เก้าถ้าเหตุที่จะต้องไปมีอยู่พึงไปอยู่ได้ในกองทัพเพียงสามวัน หมายความเหตุที่ต้องไปมีอยู่ไปเยี่ยมญาติที่เป็นนักรบหรืออะไรก็ตามไปสงเคราะห์อยู่ในกองทัพได้เพียงสามวัน ถ้าอยู่เกินกำหนดนี้ต้องปาจิตตีนี่ก็มีอะไรไม่ยาก ก็สิทธิเวลาที่อยู่ในกองทัพตามกำหนดนั้นถ้าไปดูเคารพกัน ก็ดีแล้วไปดูเขาตรวจคนก็ดี ดูเขาจัดกระบวนทัพก็ดี ดูหมู่เสนาที่จัดกระบวนทัพก็ดีต้องปาจิตตี ก็เลยพูดอย่างง่ายๆว่าเวลาที่อยู่ในกองทัพตามกำหนดนั้นนะอย่าไปดูเขา เพื่อตั้งท่าตั้งทางเตรียมท่าแบบไหนก็สั่งไปดูว่าดีไม่ดีเป็นแนะนำเขาด้วย อย่างใครก็ช่างถ้าอย่างผมไปดูแล้วเสร็จโดนแน่ ดีไม่ดีก็จะบอกเออกำลังแกจัดมันไม่พอนี่ มาตั้งท่าแบบไหนเราโอ้ยแบบนี้ไม่เป็นเรื่องครับไม่เป็นเรื่อง ต้องจัดอย่างนี้ดีข้าศึกมาแบบนั้นต้องตีแบบนี้นะไอ้ผมมันเคยซะด้วย นี่ถ้าอย่างผมก็ไปจะเป็นอาบัติเกินกว่านั้นอีก จะไปเหมือนกันไปเยี่ยมเขาแล้วเดี๋ยวกลับมาไปดูว่าจัดกระบวนทัพ ก็ไปเดี๋ยวงานนี้ไปแนะนำเขาเข้า แต่ไม่ใช่เป็นนักรบเก่งอะไร มันเคยรบ ดีไม่ดีเขาวางแผนไม่ถูกใจบอกเอ๊ะนี่สมัยก่อนนี่ก็ทำกันแบบนี้นะ เราควรจะทำตามนั้นนี่อย่าไปเลยนะ ตอนนี้มาสุราปานวัดอันเด่นสุราปานะนี่ก็แปลว่าเด่นสุราเด่น พระกินเหล้าดิไม่ใช่พระแล้ว แล้วก็ไม่ใช่สุนัขด้วยเลวกว่าเป็นสัตว์นรก หนึ่งภิกษุดื่มน้ำเมาต้องปาจิตตี ไอ้น้ำเมานี่มันมีเว้นอยู่ว่า ถ้าเป็นกระสายยาแล้วก็ต้องไม่มีรสไม่มีกลิ่น อย่างเขาผสมมิกเจอร์ต่างๆเวลานี้ก็ก็เขาใช้แอลกอฮอล์เหมือนกัน แต่รสเหล้าก็ไม่ปรากฏกลิ่นเหล้าก็ไม่ปรากฏใช้ได้ สองภิกษุจี้ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีจี้ให้ให้เสียงประสันให้ล้อตกใจ เลี้ยงเพื่อเล่นอย่างเด็ก สามภิกษุว่ายน้ำเล่นต้องเป็นอาบัติปาจิตตีถ้าว่ายน้ำไปช่วยคนว่ายน้ำไปเก็บของที่มันมีค่าคือเป็นของเราหรือของสงฆ์ไม่เป็นไร สี่ภิกษุแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในวินัยต้องปาจิตตีเอาแล้ว เออไม่เอื้อเฟื้อนะท่านปรับอาบัติปาจิตตีแต่ว่าถ้าไปละเมิดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งปรับเฉพาะสิกขาบทอีก อย่าไปนึกว่าเอ๊ะฉันไม่เอื้อเฟื้อในวินัยเป็นอาบัติปาจิตตีอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่ ที่ห้าภิกษุหลอนภิกษุให้กลัวผีต้องเป็นปาจิตตีให้ระวังนะ ระวัง ไอ้ที่นั่นผีดุไอ้นี่ที่ผีดุแกอย่าไปนะ ถ้าไปหลอนเขาแบบนี้เป็นปาจิตตีโกหกอ่ะ พอภิกษุไม่เป็นไข้ติดไฟ ให้เป็นเปลวก็ดี ให้ผู้อื่นติดก็ดีเพื่อจะผิง ต้องปาจิตตีติดเพื่อเหตุอื่นไม่เป็นอาบัติ นี่ไม่เป็นไข้เนี่ยติดไฟให้เป็นเปลวเป็นถ่านไม่เป็นไรพอเป็นไข้ในทางอนุญาตเพราะมันหนาวหนักทนไม่ไหวอาการไข้มันกำเริบ ถ้าไม่ทำไม่ติดไฟผิงถ้าติดให้เป็นถ่านไม่เป็นไร ถ้าติดเพื่อหุงข้าวอันนี้ไม่เป็นไรหรอก หุงข้าวต้มน้ำนี่ไม่เป็นไรถ้าหุงข้าวต้มน้ำมันมีแต่ ฟืนไม่มีถ่านนี่ไฟก็เป็นเปลว มีข้อเจ็ดที่สุดอยู่ในมัธยมประเทศ คือจังหวัดกลางแห่งประเทศ อินเดียมีสิบห้าวันยังอาบน้ำได้หนหนึ่ง ถ้ายังไม่ถึงสิบห้าวันอาบน้ำต้องปาจิตตีโอ้ยุ่งสิ เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็นในประจำประเทศ เช่นประเทศเราอาบน้ำได้เป็นนิดไม่เป็นอาบัติเอาสิ โอ้ยนี่ไม่เป็นแล้วเพราะเราไม่ไปอินเดียนี่ ในมัธยมประเทศเป็นบอกกลางประเทศอินเดีย สิบห้าวันยังอาบน้ำได้หนหนึ่งความจริงประเทศอินเดียมันหาน้ำยาก มีความมุ่งหมายได้ไปยังไงก็ช่างเด็กไม่อธิบายแล้ว เราไม่เป็นแน่ ก็ได้แปลที่สุดได้จีวรใหม่มาต้องเป็นทุกเดสีสามอย่างคือสีเขียวสีครามสีโครนสีดำอย่างใดอย่างหนึ่งจึงนุ่งได้ถ้าไม่ทำปิทุก่อนแล้วนุ่งห่มต้องปาจิตตี ไอ้คำว่าปิทุนี่ทำให้เป็นเป็นเครื่องหมายขึ้นมา จะได้จำกันไว้ว่านี่ของเรา จะไม่ใช่ว่าทำให้มันเสียสี ถ้าเสียสีจุดนิดเดียวนี่ไม่มีประโยชน์ เพราะจะจะไม่จะได้ไม่แย่งจีวรกันไม่แย่งสบงกันว่าของฉันนี่ฉันแต้มไปตรงนี้ ของนั้นของฉันฉันแต้มไปตรงนู้นนะแต้มจะประจำที่เขาไว้ ดีไม่ดีเห็นว่าแต้มที่ตรงนี้เองผ้าก็ดีแล้วแต้มมั่งที่แต้มมาที่เดียวกัน แล้วก็จีวรเก่าของเราไปแลกของเขามาบอกเอ้ยฉันแต้มตรงนี้นี่นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่ท่านกันไม่ให้มันเกิดแย่งเกิดทะเลาะกันความจริงพระเนี่ยก็ ไอ้ที่มันมีบทบัญญัติที่มันมีเรื่องมาแล้วท่านถึงบัญญัติ แต่ว่าพระดีเสมอนักบวชดีเสมอไปก็ไม่ได้แต่จิตเลวแต่สัตว์ที่ได้ฉันก็เยอะแยะไป เก้าภิกษุวิกัปจีวรแก่ภิกษุณีหรือสมณเณรแล้ว ผู้รับยังไม่ได้ถอนนุ่งจีวรนั้นต้องปาจิตตีวิกัปแปลว่าเอาไว้กลางๆเป็นของของสองเจ้าของ เวลาเราจะนำมาใช้ต้องบอกเขาซะก่อน เขาบอกอ้าวไปใช้ได้ก็ถือว่าเป็นการถอน ถ้าไม่ว่าวิกัปธรรมสาวดีไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้ความ ต้องแปลเป็นถ้าแปลจะต้องแปลแล้วต้องไปแปลมันทำไมแล้วพูดภาษาไทยไปเลย ว่าจีวรนี่ผมได้เกินพอดีมา มันผิดระเบียบตามพระวินัยถ้ายังไงก็ดีแล้วก็ผมถ้าท่านถือว่านี่เป็นของส่วนกลาง